อันนี้หูนะครับ นี่นะเคี้ยวกรึบกรึบกรึบเลยนะหู
เป็นเนื้อคอเนื้อแก้มพี่แล้วก็กระดูกลิ้นหนึ่งหัวมีหนึ่งอันนะ
ซื้อติดไปนะคะพี่วันนี้100 บาทใช้ได้นานนะคะ3 เดือน100 เดียววันหนึ่งยังไม่ถึงสลึงเลย
อร่อย อร่อยครับ
ทาได้ค่ะพี่
นุ่ม สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดใหม่กรุงนนท์นะครับเขต ตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับวันนี้เราจะมาแนะนำร้านนะครับ ร้านนี้เป็นร้านเด็ดเหมือนกันนะครับ
ว่านตัวนี้เป็นตัวดึงเส้นว่านตัวนี้เป็นตัวปวดเส้นปวดเข่าปวดกระดูก
เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าเป็นร้านอะไรนะครับ
กระดูกแตกทาแล้วค่ะ
ร้านนี้เป็นร้านเพชรไส้ย่าง สวัสดีครับพี่
ครับ
ร้านพี่มาขายวันไหนครับที่นี่ครับ
มาทุกนัดเลยครับอังคารพฤหัส เสาร์
อังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ 4 วันนะครับที่นี่นะฮะครับขายกี่โมงกี่โมงนะฮะ
ครับ บ่ายโมงถึงสองทุ่มครับ
บ่ายโมงถึง2 ทุ่มนะฮะครับผม4 วันเลยนะฮะ ทางร้านนี้มีอะไรบ้างนะฮะ
มีหมูไม้มีเฉพาะวันอาทิตย์หมูไม้อะแต่ไส้มีทุกวัน
โอ้หมูไม้อันนี้ไม้เท่าไหร่ฮะ
ไม้ละ10 บาทครับ
ไม้ละ10 บาทอันนี้นะครับ
อันนั้น70ครับ
70 บาทเป็นหน้ากากหมูใช่ไหม
ใช่เป็นแก้มคอ
ครับแล้วนี่แหละฮะ
อันนั้นเป็นไส้ครับไส้ยัดไข่เราขายอยู่พวงละ50 บาท
ไส้ยัดไข่พวงละ50นะโอ้โห อันนี้นะครับ
อันนั้นจะ60ครับมันแล้วแต่ขนาด
อันนี้ 60 บาท ครับผมโอ้โหนอกจากอาหารนะฮะนี่นะ เราก็จะย่างด้านหลังนะครับ
ครับผม
นี่นะครับ ไส้ยัดไข่นี่น่ารับประทานมากนะร้านนี้ มานะครับผม
นะครับ
ไส้นี่แต่ละวันนี้ลงกี่พวงครับพี่
โลครับ
เป็นโลเหรอฮะ
ประมาณ5 โลถึง10 โลครับ
5 ถึง 10 โลโอ้แล้วพวกหมูนะวันละกี่โลฮะ
ครับ โหวันละ5 หัวครับ
วันละ5 หัวโอ้โหเราก็มาซื้อเป็นหัวมาแล้วก็มาเลาะเอา
ครับ ได้เราแกะเอง
ครับแล้วก็มาหมักมาอะไรใช่ไหม
ครับผม
ครับผมแล้วเป็นน้ำจิ้มนี่เป็นน้ำจิ้มส่วนไหนฮะไอ
เป็นรสชาติแบบเปรี้ยวเผ็ดหวานครับ
รสชาติ เปรี้ยวเผ็ดหวานนะโอ้
ครับผม
นี่นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นช่วง
คางพี่คาง
คางนะฮะ
คางหมู
คางหมูนะฮะ อันนี้คือ
ลิ้น
ลิ้นนะฮะ ลิ้นหมูนะครับ ชิ้นนี้เท่าไหร่ฮะ
อันนี้50พี่
50 บาทนี่นะฮะ โอ้น่ารับประทานครับ
แล้วแต่ขนาดเลยพี่
ครับ ไส้ยัดไข่เนี่ยผมกินมาหลายปีนะผมไม่จำรสชาติได้อยู่เลยนะครับ
พวงละ50ครับ
พวงละ50นี่ดูด้านในนะฮะเป็นไข่นะครับ ไส้ย่างหน้ากากย่างนี่ขายมากี่ปีแล้วครับพี่ตั้งแต่ขายมาเนี่ย
ประมาณ10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้วนะฮะ
พ่อต่อ
ครับ
พ่อครับ
โอ้สืบทอดมานะจากพ่อนะฮะ ตอนนี้พ่อไม่ได้ขายแล้วใช่ไหม
ขายอยู่พี่แต่
อ๋อยังขายอยู่
ใช่
โอ้ ขายอยู่ที่อื่นนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
ขายบางกะดี
บางกะดี
ใช่
ครับ พ่อขายอยู่บางกะดีนะฮะ ได้สูตรมาจากพ่อนะครับ ขายได้เรื่อยๆนะฮะ นี่เรามาดู วิธีการย่างนะครับ อันนี้เป็นส่วนไหนครับอันนี้
อันนี้เป็น แก้มเป็นเนื้อ
แก้มนะฮะโอ้เนื้อแก้ม อันนี้เนื้อล้วนๆเลยนะฮะนี่นะฮะใครชอบนะครับ พวงละ50นี่ใหญ่นะฮะ นี่ได้แล้วนะฮะ ชิ้นละเท่าไหร่ครับพี่อันนี้
นี่กองเซตละ60เลยครับ
ครับอ๋อกองนี้60 บาท
อะไรนะพี่ ลิ้นมี50กับ 60พี่
ลิ้นนี่ สองราคา
เอา50
ไม่ครับ
เป็นเนื้อคอ เซตละ60
ครับอันนี้โอ้ ฉ่ำๆเลยฮะน่ารับประทานเหมือนกันนะครับอันนี้ครับ
ครับ
ไปต่างกับลิ้นเลย อันนี้หูนะครับ นี่นะเคี้ยวกรึบกรึบกรึบเลยนะหู
จ้า คนปี
กับแก้มในชั้นหนึ่งเลยนะครับอันนี้ครับ
หนึ่งพวงได้เบียร์2 ขวด
ครับ
รวมหรือแยกพี่ รวมเลยครับรวมเลยนะ
นี่สองพวงนะฮะ100 บาทนะครับ
ครับ
เสียผมเอานี้
เที่ยว
ครับเอานี่นะครับเดี๋ยวลองเอาไปชิมดูนะครับ แก้มหมู เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับท่านผู้ชม
เป็นสิ่งดีแพ้และเสียใจนะคะ ร่างกายเดินได้นี่ขอเรียกว่าบุญมหาศาลนะคะ
แถมจิ้มไปเลยครับ
จ้า ลองทานได้นะคะน้อง ไม่เหนียวเหนอะนะไม่เปื้อน
ลาดไปเลยนะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ เป็นแก้มหมูนะฮะ นี่แก้มหมู นุ่มครับ น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานกำลังดีอร่อยครับ แต่นุ่มจริงครับหมูครับ นี่ครับ อืม
ไม่ซื้อวันนี้นะคะพี่ไม่ได้มา ซื้อติดไปนะคะพี่วันนี้100 บาทใช้ได้นานนะคะ3 เดือน100เดียววันนี้ยังไม่ถึงสลึงเลย
อืม อร่อย อร่อยครับ
ทาได้ค่ะพี่
นุ่ม
หอม ไม่แสบ ทาแล้วเย็นนะคะไม่แสบ
เนื้อมีรสชาติในการหมักอยู่แล้วครับ แล้วก็ได้น้ำจิ้มนะครับ โอเคครับ
ได้พี่จัดไปให้ ครับครับ ครับหมาถามได้ครับ ไส้พวงละ50เลือกเลยครับพวงไหนผมขอลองเลือกเลย อันนี้ชอบ
2 พวง80ไม่ได้
ไม่ได้เลยพี่ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะได้ยุคนี้ยากมาก
<laughs> ของแพงนะครับ
ยอด
นี่คืออะไร
เป็นเนื้อคอเนื้อแก้มพี่แล้วก็กระดูกลิ้นหนึ่งหัวมีหนึ่งอันนะ
หนึ่งหัวมีหนึ่งอันนะฮะ
ขายยังไง
ไม้ละ10 บาท
วันละ10 บาทเองนะฮะ หนึ่งหัวมีหนึ่งอัน
อะไรดีครับ ไส้พวงละ50ครับเลือกได้เลยจ้า
โอ้ไส้เนี่ยขายดีจริงๆนะครับ
นี่พี่เร็ว
อาทิตย์ก่อนไม่มาใช่ไหม
มา
เดินสองเที่ยวไม่เจอ
พี่เดินฝั่งไหน
นี่เดิน
มา
ร้านอยู่ตรงนี้ประจำไหมครับเนี่ย
ประจำครับผม
ประจำนะ มาวันไหนก็ลงตรงนี้นะครับ
ได้แต่วันธรรมดาจะลงตรงนู้นตรงมุมนู้นครับ
อ๋อ
เพราะมันแม่ค้าอยู่ไม่ซ้ำที่กัน
ครับผม
มีเนื้อคอเนื้อแก้มแล้วก็กระดูกลิ้นผสมกันครับป้าจ๋า ไม้ละ10 บาท ครับ ป้าเลือกได้ไม้ไหนก็ได้เลือกเลย หมูทั้งร้านเลยนะ หมูทั้งร้าน
หมูทั้งร้านครับผม
กี่ไม้นะ อันนี้นะตรงนี้นะ ฝากรถขาย70นี่
ก็ชุดนี้
ได้ด้วยไม้10 บาท ครับ ครับ อันนี้70ครับ อันนี้นะ ครับ ใหญ่ๆเลยนะ
นี่หน้ากากนะครับ
แก้วคุ้มเก้มีไหม
ฮะ
แก้วคุ้มมีไหม
ไม่มีพี่
ไม่มีไม่
คนแรกเลยพี่ที่ถามเนี่ย
<laughs>
จริงๆ
แจวผมใช่ไหมครับ
อร่อยเลยเข้ากัน
ครับ
ไปได้พี่แกงเดียว
ครับ แจ่วผมเนี่ยมันต้องซอยจุนะครับ นะ อันนี้มันเป็นในหน้ากากหมูครับ
ใส่ถุงเดียวได้พี่
เอาถุงเดียว
ถุงเดียวพอ
ตามนั้น เราตามใจลูกค้า มาลองชิมได้ครับที่ตลาดกรุงนนท์ครับมีอังคารพฤหัส
ชื่อ ครับ
เสาร์อาทิตย์
ครับ
เจอผมได้ครับที่ร้านนี้
ครับ ชื่อร้านอะไรนะฮะ
เพชรไส้ย่างครับ
เพชรไส้ย่างนะฮะขายกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
ครับผม ถ้าเอาแบบพร้อมๆเลยบ่าย 3ครับถึง 2 ทุ่ม
บ่ายสาม ถึง2 ทุ่มนะฮะ
เรามาเลือกของได้เลยครับ
ครับผมโอเคขอบคุณมากนะครับครับผมครับสวัสัดีครับสวัสดีครับ
พร้อมคร บ